สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆจ้า Bonjour mes amis français จ้า J'ai besoin vitamine D. <laughs> On n'a pas beaucoup soleil prendre vitamine D ฮะ d'accord. Un mois, une fois par mois. มาพี่น้อง ร่างกายขาดวิตามินดีนะคะ ต้องเสริมพี่น้องจ้า นี่คือวิตามินนะคะ มาเด้อ ใส่น้ำมาแล้วนะคะ พี่น้องจ้า เหลือ นี่หักเกาะเลยค่ะ ไปพี่น้อง ดื่มวิตามินดีกันค่ะ วิตามินดีนั่นแหละ เพราะว่าไม่ได้เจอแสงแดดพี่น้องตา ร่างกายขาดวิตามิน มาเด้อ ดื่มวิตามินด้วยกันนะคะ คนๆ พี่น้องจ้า คนๆ คนๆ ใส่ไปแล้ว ดื่ม หมอให้ดื่มวิตามินเดือนละครั้งพี่น้อง เพราะว่าร่างกาย ยายศิริพรชอบตรวจสอบร่างกายแล้วก็ขาดหยังเพิ่นก็ให้วิตามินมากิน เอาดื่มพี่น้อง ชนแก้ว <laughs> มาเสริมสุขภาพกันค่ะ หอม นี่แหละ คันบ้านเฮาก็เอิ้นน้ำมันตับปลาละพี่น้องจ้า นะคะ นี่แหละ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เสริมวิตามินดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ อีหยังก็บ่สำคัญเท่าสุขภาพดอก สำคัญคือสุขภาพ คันร่างกายแข็งแรงก็ดี มีกำลังใจทำการทำงานสู้ชีวิตต่อไป เห็นบ่พวกเจ้าว่า เอาเนาะเนาะ มันก็สิเป็นกล่องดอก มันนี่เป็นกล่องน้อยๆ อย่าหามากินเด้อ หมอเขาสั่ง แต่ว่าบ่ได้ซื้อดอก เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง กล่องมันอยู่พี้จ้ะ นี่กล่องมันอยู่นี่พี่น้องจ้า เห็นบ่ กล่องยาอันนี้นะคะ เป็นวิตามินดี วิตามินดีนะคะพี่น้องจ้า ให้หมอเขาเขียนให้ก็บ่ได้ซื้อดอกนะคะ โอเค ดูแลสุขภาพกันค่ะ ขอบคุณที่ชมจนจบนะพี่น้อง ฝากชมโฆษณาหน่อยๆ ให้เนี่ย <laughs> เขียนไว้พร้อม ย่านลืม เดือนละครั้ง โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปดูแลสุขภาพกันค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ ขอบคุณที่สนับสนุน ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ